สวัสดีครับทุกท่านที่รับชมช่อง YouTube เสือพาไปนะครับตอนนี้พี่เสือมารับพัสดุนะครับเมื่อสักครู่นะครับพี่ก็โทรมา
นี่พัสดุ
นะฮะมีพัสดุมาส่งนะครับ
มาส่ง
Flash Express
เสือพาไปมีของมาส่งคุณ
หลังบ้านย่าที่
ใช่ได้หลังบ้านได้ที่นั่นแหละ
ของเสือพาไป
เขาจะมีบ้านของเขาอยู่ตรงนั้นแหละเขากำลังปลูก
นี่นะคะเสือพาไป
บ้านอยู่
มาแล้วนะครับผม คืออะไรไม่ทราบนะครับ
นี่นะของเสือพาไปนะคะ
หนักไหม โอ้หนัก โอ้หนักมาก
หนักมาก ไปแกะดู แกะดูที่ว่าคืออะไรแม่คือนี่นะคะ
เดี๋ยวเราไปแกะดูนะครับทุกคนว่าคืออะไรนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะดูนะครับตอนนี้หามีดไม่เจอนะครับเราก็แกะโดยการนะฮะใช้มือเนี่ย
ดูนะเสือ หา ทำไม
โอ้
บอกว่ามีดไม่เจอ
ย
ดีมีมีดอีก
หามีดก่อนนะครับทางนั้นนะครับ
หามีดก่อน
น่าจะเหนียวมากนะครับแกะไม่ได้ครับ ทุกคน เดี๋ยวเรามาแกะพร้อมๆกันนะครับ
มาดูที่ว่าเสือพาไปได้อะไรนะคะมีคนส่งอะไรมาให้
มันคืออะไรนะครับ
ใครส่งอะไรมาให้เสือพาไปนะคะ
นะเป็น เอฟ ซี ไม่ประสงค์ออกนามนะครับไม่มีชื่อคนส่งนะครับ
ไม่มีชื่อคนส่งว่าระเบิดหรือเปล่าข้างในอ่ะ
มีแต่เบอร์โทรนะครับ มีแต่เบอร์โทรไม่มีชื่อคนส่งนะครับ
ดูนะคะว่าเขาส่งอะไรมาให้เสือพาไปนะคะ
อุ้ย
เสือพาไปบอกว่าหนักมาก
มีการ์ตูนนะ
อ้าว
เป็นหนังสือเรียนนะฮะ
ป๊าด
มีรูปการ์ตูนนะครับ วิชาวาดเขียนนะฮะส่งมาด้วยนะ
ไหนดูสิ โอ้มีการ์ตูนแสดงว่าน้องอนุบาลอยู่นะคะ
เจอแล้วนะครับ
เด็กชาย โอ้มีการ์ตูนด้วย
มี
อุ้ย เหมือนแกงใต้เลยอะ
อ๋อทุกคน
มันแกงใต้เลยเหมือน ใช่ไหม
นี่ครับ
แกงใต้ อะไรเนี่ย
เขาเรียกน้ำพริกแกงใต้นะครับผม น้ำพริกแกงใต้นะฮะแล้วก็อันนี้อะไรอ่ะกะปิใช่ไหม
โอ้กะปิ
กะปิใต้อย่างดีเลยนะครับ
คุณจะมาทำอะไรกินกะปิ
ว้าวนะฮะเราไปทำน้ำพริกกะปิกินนะครับ
โอ้ย
เหมาะมากเลยเพราะว่าที่นี่นะฮะอยู่ห่างจากทะเลนะครับ การที่จะมีกะปิดีๆทานนั้นเป็นเรื่องที่ยากมากนะครับ
โอ้โห อันนี้แกงไตปลาหรือเปล่า
อันนี้ก็เป็นแกงไตปลาแห้งครับผมว้าว
โอ้แกงไตปลานะว้าว
น่าทานมากนะฮะ
เสือพาไปได้
สุดยอดเลยนะครับว้าวนะฮะ
แกงไตปลานะคะ
แกงไตปลาแบบแห้งนะครับ
มีชิ้นปลาไหมคะ
ยังไม่หมดนะฮะยังไม่หมดนะฮะ
มีชิ้นปลาหรือเปล่า
อันนี้คืออะไรนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวต้องแกะอีกทีหนึ่งนะฮะขออนุญาตวางกล้องแป๊บหนึ่งครับ อ่าเดี๋ยวแกะดูนะครับว่าข้างในนี้คืออะไรนะครับ ไม่อยากให้เห็นมีดนะครับเพราะเดี๋ยวจะ ไม่ปลอดภัยต่อช่องนะครับผมนะฮะเอาเป็นว่าตอนนี้พี่เสือแกะแล้วนะครับ
เป็นน้ำพริกใช่ไหมคะ
อ๋อทุกคน มันคือน้ำพริกมันปูนะครับ ใครที่เป็นคอน้ำพริกนะฮะแล้วเคยกินน้ำพริกมันปูจะรู้ว่า
นี่
อร่อยมาก
นี่ ยายกินประจำถ้าไปหิว
อร่อยมากนะน้ำพริกมันปูนะครับว้าว โอ้ยน่าทานมากเลยนะครับทุกคนนะครับ
ไปซื้อ โอ้ยอร่อยมากวันนี้ได้กินไปซื้อแตงกวาก่อนนะคะ
ป๊า ดนี่นะครับน้ำพริกมันปูนะครับ
ต้องไปซื้อแตงกวาก่อนนะคะ
นะฮะมีน้ำพริกมันปูนะฮะสรุปแล้วมีน้ำพริกมันปูหนึ่งนะครับ นะฮะมีแกงไตปลาผัดแห้งสองนะฮะ มี พริกแกงใต้นะครับสามนะครับ สี่กะปิอย่างดีนะฮะกะปิใต้นะฮะซึ่งทางใต้เขาเรียกว่า
เคย
กะปิเคยแท้นะฮะบางทีเขาเรียกไม่เรียกกะปิเลยนะเขาเรียกเคยนะครับ
เคยแท้ เขาเรียกเคย
มันเป็นปลานะฮะกะปินี่ทำมาจากปลาเคยนะถ้าจำไม่ผิดนะฮะ
กุ้งกุ้งตัวฝอย
อ๋อนะฮะกุ้งตัวฝอยๆนะฮะ
กุ้งฝอย กุ้งฝอยเขาเคยเขาคือกุ้ง
ว้าวน่าทานมากเลยนะครับ
กุ้งฝอยฝอยกุ้งตัวเล็กๆนะคะ
โอ้นะฮะขอบพระคุณนะครับที่ส่งมาให้พี่เสือนะครับ เดี๋ยวนะฮะพี่เสือจะลงเบอร์โทรของทางผู้ใหญ่ใจดีนะฮะทางร้านนะฮะที่ส่งมาให้นะครับผม แล้วก็เพจ Facebook ไว้ติดต่อซื้อซื้อซื้อนะเผื่อท่านใดสนใจนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมเสือพาไปนะครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะครับ ขอบคุณครับ